การผ่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับ
นั่นแหละ
โดยแม่ย่านาง
แม่ยานางนะครับอ่างตรงจากศรีสะเกษนะครับ
มันบ่มีในนี้นี่
ทุกอีหลีผมมัน
ปุ่นเล่าของแห้งเล่าของแห้งครับเอาซึบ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 เลย
มีแต่ลูกใหญ่
นี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะครับ จากขุนหาญนะครับ
ใส่มีด
เบิ่งเนี่ย
ๆ
ถ้าเบิ่งเนี่ย
อย่ากัดแขวใจเย็นใจเย็น
อ่าทุเรียนทุเรียนดีต้องมีห้าภู
ปาดไหม
พี่อ้อยปาดตูดก่อน
มีดมัน
หาผู้นะครับหาผู้
ปาดตูดมันก่อน
เอาเลยที่มากแม่นเนาะ
ได้ได้พี่แตนตัดปาดได้
ปาดลงปาดลง
หาผู้ครับหาผู้ เอ้ยสุดยอดครับ
ไม่จะได้กินข้าวจั
ตอนนี้จะกิโล
น่าจะมีหาลงเนี่ย
น่าจะหาย
อืม
สวยมากลูกนี้
หาเบิ่งเนื้อครับรอชมเนื้อนะครับนี่
ตัวนี้สิบ้างกว่า
ว่า
พี่อิ่มหลายๆคนจนว่า
อ่า
พี่ต้องเอามาอีกลูกนึง
อืมรอชมเนื้อครับรอชมเนื้อของทุเรียน
พี่ต้องเอามาอีกลูก
มามาเที่ยว
ความแท้ลูกนะที่ว่าผมว่ามันงาม
มาที่หน่อยมากินจนเหลือมันก็
เออจักเท่าไหร่
แล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
สวยมากเลยผู้ใหญ่แบบ
ลม แรงมากกว่าเมื่อ
หาผู้อุ้ยมีแต่ปีไงได้เท่านั้นเห็นบ่นั่น
นะก็ช่างมันแต่ว่า
ผู้ใหญ่ผู้ยาว
เป็นลาดำนะ
อืมมีลาดำด้วยครับ ของแท้ต้องมีลาดำถ้ามีลาดำเป็นไงพี่
คือการที่ว่าเวลาที่ในช่วงระยะสองเดือนหลังเนี่ยบ่ได้ฉีดยาเลย
อ๋อ
มันจะปลอดสาร
นี่คือเขาเรียกว่า
ไม่ไม่
ทุเรียนออร์แกนิก
ยาฆ่าแมลงเลย
สารเคมีไม่โดน
อ่า ไม่มีสารเคมีนะครับ ลาดำเกิดจาก
เนื้อจะแน่นกว่าปกติ
ไม่มีสารเคมี
สี่จุดห้า
มันก็ถึงเขาทั้งในมันเนาะมัน
มีมีสารมีสารอืม
มีดสันมันสิบอลงคู่
มีต้นนี้มีอยู่ก็ไปเคาะใส่พิษแต่ว่าเป็นอย่าง
ถาเบิ้งผู้นะครับ ผลงานผู้ผู้ผู้ใหญ่แห้งผู้ใหญ่แห้ง
ยาว
ตัวนี้มีดสั่นก็ได้ใส่เวลาในจักหน่อยครับนิดมีดสั้นเราชมเนื้อเราชมเนื้อ
สี่จุดสอง
โอ้ยตะกี้ตะกี้มาแอดเปิดทัดไว้เจ้าของมามาพักกันมาเหลือ
ลาดำนี่คือออร์แกนิกครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนะอ่อยเบิ่ง
ออร์แกนิกบ่ได้บ่ได้ฉีดสารเคมีนะครับปลอดสาร
มันใหญ่เป็นบ่ค่ะ
แยกไปแยกกันไปเลย
พาหลอบได้ก็เอาหลองใหม่
รอบรอบใดก็คือกันครับรอบใด
อ่ารอชมครับรอชมเนื้อ
เป็นเก่งนี่วันหาหน่วยหกหน่วยกันเต็ม
ผู้ใหญ่แห้งผู้ใหญ่แห้ง
สอง
สอดล่ะ
ราคาหนาสวนเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบนะครับ
หลังสวนลอย
ถ้าหลังสวนนี่หลังสวนนี่อยู่ชุมพรนะครับ
โอ้ยละ
ถ้าสวนใบไปแล้ว
เพิ่งบอกราคาเดี๋ยวเขาสิหูคนเพิ่นให้เพิ่นเมืองก่อน
อ๋อไม่ไม่ลบคลิปไปลบคลิป
อ๋อหลังสวนเนี่ยครับหลังสวนอยู่ชุมพรครับ
พี่แอนเราอยู่นะ
อ่าหลังสวน
ให้พี่แอนเมื่อก่อน
อันนี้นาสวนนะครับบ่บ่บ่เป็นหลังสวน
แต่หลังสวนอยู่ชุมพรครับไม่ต้องปัดครัวมันหรอก
บ่มีนะครับบ่มีราคา
รอชมครับรอชม
สวนร้อยเดียวมันไว้
เออ
บ่มีดอก
สวนอยู่ชุมพร
ที่ว่าร้อยสามสิบเนี่ยจะขายขึ้นเป็น
ค่ะค่ะ
เออเอามาช่วย
เอามาชั่งดู
ทางมึงเออ
ใช่แล้ว
รอลุ้นครับรอลุ้นโอ้ยรอลุ้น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 
ใครมีถุงมือเตรียมไว้ก็ดี
ว่าสิเป็นจังใดสิเป็นจังใดเป็นจังใดอื
แต่แต่แกแน่นอน
ม เออโอ้
แต่ว่าคนคนปอกนี่แกกว่าทุเรียนอยู่แล้ว
แกก็ยังสวยอยู่ค่ะอยู่
บ่ท่านบ่ท่านลูกหลาน
ผมก็บ่ได้พก
เอาล่ะเด้อ
มีดยาวมา
ก้อยก้อยลุงป๋องสิเป็นมันเนี่ย
กินทุเรียนหลายเลย
เราไปเก็บบักฮวงก่อน
ฮะ
ไปเก็บบักฮวงมาสับก่อน
นั่นที่ละ
อืม
ยื่นรุ่นเนี่ยยื่นรุ่นเนาะ
สวย
โอ้ยดันได้แล้วตัวค่ะพี่
เริ่มเริ่มแยกเริ่มแตกออกแล้วเริ่มแตกออกแล้วครับ
งัดซอยว่าเป็นยังดอก
ระวังระวัง
ระวัง
ถ้ามันยาวกว่านี้มันสิ
เออ
รวดเร็ว
จั่วเอาเลยจั่วเอาเลยเนาะค่ะเนาะ
อืม
ของแสบนี่กินยากนะครับ ของแสบต้องรอจักหน้อยครับ ของของกินแสบเนี่ยต้องรอเวลาสักหน่อยใจเย็นๆเอามาไว้กลางบ่ครับเดี๋ยวมันคุยลุยลง
เอาบอแม่
ตกบ่
หนึ่งสอง
อืม
เอาเอา
อ่า
ดึงดึงพี่
ร่วมแรงร่วมใจครับตอนนี้ อยากกินของแสบต้อง
รุดรุด
อืมลูกนี่หากิโลกลัวนะครับนี่ลูกนี่หากิโลกลัว
เออถูกแล้ว
อ่า
มันสิกระเด็นใส่เจ้าของเด้อ
อันไหนมันสั่นนี่มันบ่อันอีหลี
อืมมันบ่สุดครับมันพาบ่สุด
อันไหนที่มันสั่นๆนี่มันบ่ได้มาตรฐานนะคะค่ะมันบ่ดี
หล่อแหลมคุณพี่นี่บ่หล่อแหลม
ไม่ไม่ได้ล่อแหลมนะคะ
เธอว่าพี่ธาเธอจะไปเขตไหมเธอว่าพี่ธานินทำไมเธอว่าธานินทำไม
พี่ค่ะตอนนี้
โอ้ย
มันไม่ได้นะ
อ่าแยกแล้วแยกแล้วครับนี่แยกแตกออกจากกันแล้ว
เธอเธอไปเขตเดี๋ยวให้พี่ธานินจัดการเธอเลยนะ
อ่ารอชมเนื้อ
เอามาเดี๋ยวผมคนจะพาคืนเพราะผมอยากได้
ค่ะค่ะ
มือมันกรอบนะป๋องมันไม่สุก
ไหน
ลุงป๋องใจเย็นลุงป๋องมีที่บาทมือหาหาหาเส้นมันนั่นเส้นแตกมันใส่
มาหาดอก
ดู
ที่เพิ่นมาปอกเพิ่นสิเอาคู่นี้
นี่นี่พูดดิแต่ว่ามือแรก
กำลัง
อันนี้หนูกินให้พี่
เราป๋องมือแรกสิโอเคเลย
ในใจได้ทั้งหมด
จันเนาะ
มันยังแข็งอยู่
อืม
คือบอกเอาเมื่อเลยครับไป
อืมในใจได้ทั้งหมดดีๆเลย
ยกขึ้นรถเลยค่ะ
เลยครับ
โทษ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 
อย่าได้เนาะไปวันอังคาร
เงิน บ่พ่อทีหลังเงินบ่
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยนี่พี่กำลังกิน
กรอบนอกนุ่มในครับ กรอบนอกนุ่มในครับนี่เห็นบ่นี่เออ
เอามาเบิ่งเย็ด
อ่านเห็นบ่นี่เราสาธิตแล้วนี่เห็นบ่นี่เราสาธิตแล้วนี่
แม่นว่า
พ่อป่านี่ด้วย
แม่น
แบบไหนครับนี่
กรอบนอกนุ่มในเดินว่า
แม่นแม่นแม่น
อืม
ครับกรอบครับ
กรอบนอก
แต่ว่ามัน
นุ่มในครับ
มันกรอบอยู่อ่ะ
ยังแข็งอยู่บ่
มันไม่ได้ปลายยามันจะแข็งเป็นบางคู่ครับ
ผู้เฒ่าที่ไหนก็
ทุเรียนออร์แกนิก
เรา
บ่ได้
เรากินแล้ว
ไปกินหลายแม่เพิ่งพ่อ
กรอบนอกนุ่มในนะครับ ตอนนี้กำลังซอยกันอยู่เอาซอยกันดีซอยกันดี
นี่
สามคนเลยเดี๋ยวมันสิได้ละค่ะ
ผู้ใดเสียผู้ใดก็เฝ้าจับจองเด้อเออ
จ้องวางจ้อง
นี่มันจันขึ้นได้น้ำตาลอันนั้นเลย
พอดีแต่เด็ก
กรอบ
คือในคือ
กรอบนอก
ปีต่อไปให้เพื่อนได้จักยี่สิบล้านเด้อสิมาเป็นเจ้าของทุเรียน
โอ้ยปีนี้ครับมันบ่ลนการมันเปลี่ยนนะพี่เฮ็ดยากไงปีนี้ทุเรียนส่วนใดก็สร้างตัวน่ะ
อืม
สวนที่ว่าเก่งของผมก็เจอมาหมดแหละบ่ได้หยังเลย
เป็นบอเขตเขาเอาแล้ว
แต่อ่ะได้ค่าก็เอาเจ็ด
รอลุ้นผู้ที่สองครับ
บ่ได้ดอก
ผู้ที่สองจะเป็นยังไงครับ รอลุ้นรอลุ้นอืม
ถ้าพี่จำได้ว่าแต่ก่อนมันต้นนิดหน่อยแต่ไม่ใช่นิดหน่อยแต่ปีเดียวเองมันบ่
อันนี้ไทยครับต้นหัว
ตัวนี้
มาเลยลูก
ถือว่าดีเลย
เอาต้นใหญ่ต้นนั้นมันมันใหญ่กว่าโบ้
ไปไปเก็บไป
หัว ส่วนหัวของผู้นะครับ
เดี๋ยวผมเมื่อที่ตำสมก่อน
กินลงไปแล้วกินลงไปแล้ว
มือวางตำมาเนี่ย
ตัวนี้หน่วยนี่รู้สึกว่ากรอบนอกนะกรอบ
เป็นหยังเขาสิมาขอบ่จังเฝ้า
ขอเพิ่นเพิ่นเปล่าแม่เพิ่นเป็นเจ้าสาว
คนเกษียณที่ผู้เบา
โอ้ยสุดยอดเอานิ่งๆครับ
สวย
นิ่งๆนิ่ง
มากเลย
คอยเงืออีหลี
ๆอ่าติโตคือจังงามคักค่ะ
งามแฮง
สุดยอดเลย
ไป
ให้เบิ้ล
เห็นบ่
ให้เบิ้ลคนคนพานำ
มันแข็ง
ว่าแข็งแห้ง
วะ
ยังแข็ง
นี่นี่ยัง
แต่ว่าเอามือแรงมือแรงจะโอเค
ยังแต่
ครับกรอบเป็นผู้ใดมักกรอบก็กินแบบ
มือแรงมือแรง
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไปยาก
อุ้ยออนซ่อนอีหลีเว้ย
แต่หวานแต่หวานอยู่
โอเคนะครับอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในครับ
ให้ส้ม สำนีครับส้มสำนีก่อน
อ่าเชิญครับกรอบนอก.